ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีของดีอำเภอกาบเชิง 13 ถึง 19 ธันวาคม 2565 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ภายในงานเลือกซื้อสินค้าราคาถูกมากมาย ทั้งที่นอน เฟอร์นิเจอร์ ไม้ผลไม้ประดับ เสื้อผ้า รองเท้า กิฟต์ช็อป พร้อมด้วยอาหารอร่อย ขนมจีนหม้อแกง ผัดไทย หอยทอด ขนมเบื้อง ขนมถังแตก และสินค้าอื่นๆ อีกมากมาย สินค้าโอท็อป สนุกสนานไปกับสวนสนุกชุดใหญ่ และชมคอนเสิร์ตศิลปินดัง 15 ธันวาคม สนุกสุดมันไปกับคอนเสิร์ตกันตรึมอินเตอร์ โดยอาจารย์โอม วารีศิลป์ ปะทะรถแห่
ก็ตำรับตำราในโกงงาลังเพลย ตำรับตำราในโกงงาลังเพลย เนียงถ้ากูระวิระวิกันตุดมุกกันตุดกรอยเด้ สไตล์รูปนกก็ไม่อายุเนียงนกก็ใจ
และ 19 ธันวาคม สนุกสุดมันไปกับคอนเสิร์ตศิลปินขวัญใจวัยรุ่น กับวงทีเร็กซ์เต็มวง
ตั้งแต่ที่เจ้าถิ่มไป บ่มีมื้อใดบ่คิดฮอดเลย บ่มีมื้อใดบ่ฮักเจ้าเลย โอ้ฮะโอ้
อย่าลืม อย่าพลาด เที่ยวงานประจำปีของดีอำเภอกาบเชิง 13 ถึง 19 ธันวาคม 2565 นี้ ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ แสงดาวโปรโมชั่น ป๋าต่อพาม่วน รับประกันความมัน
เห็นท่าทางติมติมละแม่ก็ยิ้มเอียงอาย เห็นท่าทางติมติมละแม่ก็ยิ้มเอียงอาย โอ้โห ที่ไหนได้ แม่ม่ายมัธยม ยาวไป กอไก่เลยก็แล้วกัน